นิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ เจริญพรคณะศรัทธาประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ ครับโยมไปช่วยกันประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้า อนุโมทนาขอบคุณ คณะศรัทธามาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ในเช้าวันนี้ ครับไปประเคน ภัตตาหารพระคุณเจ้าท่านจะได้รับประเคน แล้วก็ ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา วันนี้ฝนตก ขอให้เป็นการตกลา <laughs> ครับ แต่พอตกมา ไม่กี่ชั่วโมงท่วมอีกแล้วทางนู้น ครับ ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ วันนี้วันดีครับ มันขู่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ถามหมู่กัน เอ๊ะ เสียงอะไรนะ เสียงคนทำงานมา แต่ผมว่าน่าจะเป็นเสียงฟ้า มันหมดโอกาสแล้วล่ะอาจารย์มันหนาวแล้ว <laughs> ครับ พอกลางคืนมาก็ขู่อยู่ทั้งคืนจนเช้า ครับ วันนี้ก็ เจ้าภาพศรัทธาคณะ ท่านอาจารย์สิริกรชิวปรีชา พร้อมคณะ แล้วก็คุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณกิติบรรพชา คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม แล้วก็คณะศรัทธาทายกทายิกาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม พร้อมทั้งพี่น้องศรัทธาออกตน เจ้าภาพพี่น้องท่าตอนพี่น้องแม่อายพี่น้องเชียงใหม่ทุกท่านครับ วันนี้มาถวายภัตตาหาร ในวันฝนตก ในวันฝนตก ในเรื่องฝนตกนี่ก็ลุ้นทุกวัน กลัวจะไปตกตอนพระพาพระไปธุดงค์ วันที่ 25 26 27 ตุลาในพระคุณเจ้าทั้งหมด100 กว่าชีวิต ต้องแบกกดแบกบาตรเดินขึ้นดอยพระห่มปก 10 กิโล ใครจะรอดก็รอดส่วนเจ้าอาวาสคิดว่าจะไม่รอด <laughs> ดูจากสภาพแล้วผมกับพี่สุมนี่คงจะโดนเก็บตกก่อนชาวบ้านแล้วนะครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับพิจารณาภัตตาหารครับผมขอนิมนต์ครับ วันนี้บ่ายโมง 13 นาฬิกาตรง ขอเจริญพรคณะศรัทธาท่านผู้ใดมีเวลา ได้มาร่วมประชุม วันนี้มี ท่าน ในอำเภอ ยม สรีรยาคำพาแก้วแล้วก็ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูนิรมิตวิทยากร ท่านพระครูปรัชธรรมนิติวัฒน์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางสำนักงานพุทธศาสนา มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนมี หัวหน้าป่าไม้น้ำยอนแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยน้ำเย็นเราพร้อมทั้งคณะ ศรัทธา วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมร่วมประชุม ครับเพื่อจะ มีมติทำข้อตกลงในการสร้างวัด โดยที่ หมู่พระเจ้าประสงค์ก็เตรียมการคณะวันนี้เลขาไม่ลงสักรูปเลยมรณภาพหมดแล้ว ครับจัดสถานที่เตรียมดอกไม้เตรียม สถานที่ในการประชุมเตรียมอุปกรณ์ครับ แล้วก็ หมู่คณะญาติโยมมีท่านอาจารย์สิริกรเมื่อวานทำขนมเองนะ เพื่อจะเตรียมการประชุมวันนี้ถ้าท่านผู้ใด พอจะมีเวลา มาประชุมมาร่วมฟังการประชุมด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง โดยเฉพาะ สิ่งที่รับปากท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดมไว้ ถือว่า รอบนี้ถือว่าสำเร็จมาเป็นอีกเหลือขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว พอหลวงพ่อคุณยาย ชวลิตศาสนานันท์แม่เสือ ยายเสือเอาที่ดินไปถวายหลวงพ่อในนาม ลูกหลานคุณแม่บุญพ้องคุณพ่อทองหล่อศาสนานันท์ แล้วก็ขอหลวงพ่อว่า ปีนี้โยมอายุมากแล้วนะ80 84 85แล้ว ครับ โยมอยากเห็นวัดเป็นวัดก่อนที่โยมจะเป็นอะไรไปโยมขอหลวงพ่อเท่านั้น แล้วหลวงพ่อก็รับปากโยมแล้ว วันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ถือว่าหลวงพ่อนะเป็นหนี้คำพูดเป็นหนี้สัจจะกับโยมเจ้าศรัทธา ก็ได้คณะศรัทธาญาติโยมหลายๆท่านช่วยกัน ผลักดันดูแลจนมีวันนี้ ครับ จน มีวันที่จะต้องประชุมถือว่าเป็นวันประชุมสำคัญเพราะว่า เป็นการตกลงแล้วก็อนุมัติในท้องที่เพื่อจะส่งต่อไปยัง ผู้ว่าราชการจังหวัดในการอนุมัติในการสร้างวัดแล้วก็จะส่งเข้าที่มหาเถรสมาคมก็สำเร็จเป็นวัดครับ ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันประชุมสำคัญเป็นนัดสำคัญเหลือเกิน ครับ ถือว่ามา กระทำมาสร้างวัดตามคำสั่งของหลวงพ่อแล้วรับปากหลวงพ่อไว้แล้วหลวงพ่อก็รับปากโยมไว้ ครับหลวงพ่อบอกว่าว่างๆหลวงพ่อจะนั่งเรือบินไปเยี่ยมท่านว่าอย่างนั้น ครับ ก็ ทำตาม คำบัญชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์พระอุปัชฌาย์ ยิ่งในแต่ละวันที่ผ่านไปนี่ ตั้งแต่เปลี่ยนยามาในดูอาการแปลกๆเหมือนกันเหนื่อยไวเหนื่อยง่ายครับ ตอนนี้เริ่ม เข้าใจเลยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสรู้ตอนอายุ30กว่าเนี่ย มันทุกข์เหลือเกินนะอายุ30กว่าผ่านมานี่ขนาดโยมจะบอกว่าเนี่ย50 60ยังไม่ต้องพูดถึงเลยนะ30กว่านี่หนักหนาสาหัสหนักหนาจริงๆ เหนื่อยไวทำงานเหนื่อยครับ อยู่ก็เหนื่อยนึกถึงว่าหายใจยังเหนื่อยเลยตอนเนี้ย ถ้าสำเร็จจะจบงานประชุมครั้งนี้แล้วส่งเอกสารไปแล้ว ถือว่าตายตาหลับธรรมภาพเนี่ยถือว่าตายตาหลับแล้ว ไม่ได้มีอะไรห่วงใยอีกแล้วเพราะถือว่าเป็นคำบัญชาหลวงพ่อให้มาสร้างวัดสำเร็จเป็นวัดแล้ว ครับแล้วหลวงพ่อก็รับปากกับยายเสือยายแดงไว้ว่า จะทำให้เป็นวัดขณะที่ยายยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่า เราประชุมรอบนี้ถือว่าสำเร็จเรามาทำหน้าที่ปลดเปลื้อง สัจจะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านให้ไว้กับศรัทธาในวันแรก ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระญาณวชิโรดม ครับ นั้นวัดนี้จึงได้ถวายเกียรติหลวงพ่อโดยใช้ราชทินนามขณะที่ท่านรับ วัดแห่งนี้ ในการดูแลก็เลยให้ชื่อว่าวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมตามตำแหน่งที่หลวงพ่อรับในวันนั้น นั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันประชุมเพื่อจะปลดเปลื้องเอา สัจจะวาจาที่หลวงพ่อให้ไว้กับเจ้าคณะศรัทธา ถือว่าภารกิจพวกเราในฐานะลูกหลานหลวงพ่อสำเร็จอีกหนึ่งขั้น เหลือเพียงประชุมวันนี้เสร็จท่านผู้ว่าลงนาม เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็จะส่งเอกสารอีกหนึ่งฉบับ ส่งไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเพื่อให้มหาเถรสมาคมท่านได้พิจารณา พยายามจะให้ทันวันที่ 9 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เพราะท่านจะประชุมกันทุกวันที่ 9 ของเดือนครับ นั้น ถือว่าภารกิจก็สำเร็จลุล่วงด้วยแรงผลักดันหลายๆบุคคลหลายๆท่านพยายามที่จะตามเอกสารการขอใช้พื้นที่ตามแล้วก็ตามเล่าจนวันหนึ่งไปเจอโยมขอเจอเนี่ยโยมธนวัฒน์อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ครับมีโยมท่านผู้หนึ่งขอเอ่ยชื่อคุณโยมเจริญเพิ่มศักดิ์มีทรัพย์ มาขอคุยว่าเนี่ย โยมถูกหลวงพ่อชี้หน้าเมื่อ 22 ปีที่แล้วหลวงพ่อออกมาจากห้องทำงานอยู่ในศาลา 84 ปี ท่านมาชี้หน้าว่า เจริญนี่แหละจะทำวัดหลวงพ่อให้สำเร็จเจริญนี่แหละจะทำวัดหลวงพ่อให้สำเร็จ คุณเจริญก็คิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะจะได้ทำโอกาสจะมีโอกาสที่ไหน เงินทองที่ไหนมีจะได้ไปสร้างวัดถวายหลวงพ่อก็คิดอยู่จนมาพิจารณาจนมาถึงวันนี้มาพิจารณาว่าเนี่ย วัดอื่นๆก็เป็นวัดหมดแล้วยกเว้นวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมแล้วเราก็มีพอจะมีกำลังมีบุคคลผู้ที่จะช่วยเหลือดูแลได้เธอก็เลยมาปวารณา เธอ ตามเอกสาร ตั้งแต่ น่าจะคาดว่า1 ปีกว่าเอกสารจะสำเร็จเธอตามเอกสารภายใน2 สัปดาห์เสร็จแล้วก็ส่งมาเป็นงานอนุมัติให้ใช้พื้นที่อย่างเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อย จนทั้งหมดทั้งปวงครับสำเร็จมาเป็นวันนี้ ในวันที่ท่านผู้ว่าจัดงานประชุมโดยที่ให้ท่านนายอำเภอเป็นตัวแทนเป็นประธานประชุมทางฝ่ายคณะสงฆ์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานประชุมมอบหมายให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้ดูแลการประชุมแทน คณะหน่วยงานฝ่ายราชการทุกฝ่ายมารวมกันตอนบ่ายโมงฉะนั้นคณะศรัทธาออกตนญาติโยมวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ใน เวลา 13 นาฬิกาถ้าไม่ได้มีภารกิจไปในที่ใดก็ขอเจริญพรร่วมประชุมด้วยกันครับ ในวันที่ พวกเรา รอกันมา3 ปี 4 ปีรอจะให้มีการประชุมวันนี้เกิดขึ้นวันนี้ถือว่าเป็นงานประชุมสำคัญเหลือเกินครับฉะนั้น ถือว่างานทั้งหลายไม่ได้สำเร็จเพราะอาตมาภาพแต่งานทั้งหลายสำเร็จเพราะ พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายทุกๆรูปที่อยู่ตรงนี้คณะพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางวัดธรรมมงคลครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางวัดเทพเจติยาจารย์คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมผู้เป็นศิษย์ในหลวงพ่อ ก็ช่วยกันผลักดันจนเกิดเป็นงานวันนี้เกิดขึ้นได้ฉะนั้นถ้า มีเวลาก็อยากจะเจริญพรท่าน ทุกๆท่านได้ร่วมประชุมในเวลา 13 นาฬิกาครับซึ่ง แม่ท่านอาจารย์ศิริกรก็เดินทางมาจากหาดใหญ่นู่นมารอประชุม โยมธนวัฒน์โยมอุไรวรรณกิติบรรพชาก็ นั่งรถมาจากกรุงเทพเพื่อจะมารอประชุมเหมือนกัน ครับ มีท่านดร.กัมปนาทวันนี้เปิดตัวสินค้าอาจารย์ผมขอยกยอดไปกฐินนะวันนี้ผมไม่ไปนะไม่เป็นไรโยมว่าผมขอวันนี้ผมมีกำหนดเปิดตัวสินค้าใหม่ที่ พัทยาครับเวลามันตรงกันก็เลยไปบริหารจัดการทางโน้นก่อนทยมก็เลยคุยกันเรียบร้อยแล้วฉะนั้นวันนี้ก็ถ้ามีเวลาทั้งครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ ยกเว้นท่านอาจารย์สุมโนนิมนต์ไม่ต้องเข้าประชุมนะครับ <laughs> นิมนต์งานวันนี้มีสอบใช่ไหม เอาวันพรุ่งนี้สอบวันนี้ทำอะไร อ๋อ หรือจะให้พระศรีลังกาเข้าประชุม <laughs> ไม่ต้องถามแล้วนะ พระ100 รูปนี่นั่งห้องนั้นเต็มเลยนะครับ งั้นก็วันนี้ก็ ถือว่านิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ด้วย แล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมด้วยนะครับ มีเวลาตอนบ่ายโมงก็มาร่วมประชุมด้วยกันครับ มาเป็นสักขีพยานในวันฉลองชัยวันสำเร็จเนาะ <laughs> ครับ ในวันสำเร็จอีกวันหนึ่งครับ นั้นลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธาสวดลักขี สวดอิติปิโส สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับสืบไปนะครับ